นี้เป็นคลิปที่ผมแปลเอง ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ดินแดนอันตรายที่ไม่รู้จัก ทำไมมันหนาวขนาดนี้ เข้าใจแล้ว มีวิญญาณในบ่อน้ำ ตัวตลก ไม่ใช่วิญญาณน้ำแน่ๆ น่าจะเป็นชิ้นส่วนหน้ากากอีกชิ้นที่มีวิญญาณน้ำเฝ้าอยู่ และดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้อ่อนแอ เจียงเว่ย อย่าเพิ่งตื่นตระหนก แค่หยิบเศษหน้ากากขึ้นมาไม่ได้หรอ เข้าใจแล้ว หลิงลั่ว อยู่ตรงนั้น หลิงลั่ว ไม่ดีแล้ว พบเราแล้ว วิญญาณชั่วร้ายระดับอเวจีขั้นที่สอง หลิงลั่วกลับมาก่อน ถงถง ซวนหัว ไปช่วยเจียงเว่ย ดูเหมือนว่าอาณาเขตวิญญาณของซวนหัวและวิญญาณน้ำทับซ้อนกัน ยินดีด้วย คุณชนะการต่อสู้ วิญญาณของคุณกำจัดวิญญาณชั่วร้ายระดับอเวจีขั้นที่สอง ค่าประสบการณ์บวก 9,000 และคุณได้รับชิ้นส่วนอาณาเขตวิญญาณ 1 คุณได้รับพืชน้ำคูณ 10 คุณได้รับชิ้นส่วนหน้ากากคูณ 1 วิญญาณของคุณซวนหัวสามารถอัปเกรดได้ การอัปเกรดจำเป็นต้องใช้เม็ดยาวิญญาณ 1 เม็ด คุณต้องการอัปเกรดหรือไม่ อัปเกรด อัปเกรดสำเร็จ ระดับของซวนหัวได้รับการอัปเกรดเป็นระดับอเวจีขั้นที่สอง ค่าความสัมพันธ์บวก 10 และสมรรถภาพทางกายของโฮสต์แข็งแกร่งขึ้น 9 เท่า วิญญาณ ชื่อ ซวนหัว ระดับอเวจีขั้นที่สอง ศักยภาพ 4 ดาว ค่าประสบการณ์ 3,000/350,000 ความสามารถ หลบ ไฟวิญญาณ หมอก ความสามารถพิเศษ การรับรู้ที่เหนือกว่าความเร็ว อาณาเขตวิญญาณ อาณาเขตวิญญาณหลายแห่ง ค่าความสัมพันธ์ 68 พืชน้ำหลิงถานนี้ดูคุ้นๆ ดูเหมือนว่ามันจะดีสำหรับนาย คุณใช้พืชน้ำหลิงถานเพื่อเลี้ยงม้าวิญญาณ และพลังงานวิญญาณของม้าวิญญาณเพิ่มขึ้น ดูเหมือนว่าฉันจะมีตั๋วจับฉลากอยู่2ครั้ง ขอแสดงความยินดีกับโฮสต์ คุณได้รับความสามารถการแชร์อาณาเขตวิญญาณ วิญญาณของคุณสามารถใช้อาณาเขตวิญญาณของกันและกันได้ และอาณาเขตวิญญาณสามารถซ้อนทับกันได้ ขอแสดงความยินดีกับโฮสต์ คุณได้รับเพิ่มพลังการต่อสู้ สามารถเพิ่มพลังการต่อสู้ของวิญญาณได้ชั่วคราว เงื่อนไขการใช้ ค่าความสัมพันธ์มากกว่า 1,000 นี่มันดีทั้งคู่เลย แต่ดูเหมือนว่าความสามารถในการเพิ่มพลังการต่อสู้ของฉันยังไม่เข้าเงื่อนไขการใช้งาน ชิ้นส่วนหน้ากากใกล้จะครบแล้ว ไปต่อกันเถอะ ดินแดนอันตรายที่ไม่รู้จัก ทะเลไผ่ซีหลิง ดูเหมือนว่าม้าวิญญาณมีพลังมากจนสามารถวิ่งบนไม้ไผ่ได้ มีเสียงน้ำอยู่ข้างหน้า รูปปั้นหินนั่น เจอกันอีกแล้ว คุณตามตัวตลกมาที่นี่ด้วยหรอ ใช่ ฉันอยู่ที่นี่มา2วันแล้ว กลายเป็นว่าเธอคือผู้อยู่เบื้องหลังรูปปั้นหิน